เพื่อนๆจะเปลี่ยนกระถางปลูกใหม่ต้นไอ้ลิ้นมังกร ชื่ออะไรนะไอ้
อืมไอ้นั่นล่ะ <laughs> ชื่อไอ้นั่นล่ะ
<laughs> ตระกูลลิ้นมังกรนั่นแหละ
เออ
ทีนี้เนี่ยดินจะผสมปุ๋ยมะพร้าวกาบมะพร้าว แล้วก็ ปุ๋ยคอกค่ะแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเนี่ยปุ๋ยเม็ด ผสมกันก่อนนะ
อืม
ผสมกันก่อนค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ให้ผสมเข้ากันก่อน เขาบอกว่าปุ๋ยก้ามใบก้ามปูไม่เห็นมีใบก้ามปูสักใบ ผสมเข้ากันแล้วก็เตรียมกระถาง ก็กาบมะพร้าวลองก้นกระถางก่อน แล้วก็ ตักดินใส่ ดินใส่ ใส่ อีกหน่อย
ทำไมมืดจัง
มืดเหรอ
อืม
นี่ดินค่ะดิน
ดินมันดำป่ะ
ดินดำดินดำมันต้องเอากาบมะพร้าวผสมอีกหน่อย
<laughs>
กาบมะพร้าวเยอะๆจะได้นั่นแบบ
ใส่กากมะพร้าวเยอะ
ดินอีกหน่อยจะ
ๆพอ
อุ้ยอะไรเนี่ยก้อนหิน เสร็จแล้วนะใส่แค่นี้นะแล้วก็เอาออก
ดึงเลย
จับให้หน่อย เดี๋ยวนะ
อืม
น่ะลากไป
ไม่ขยายออกเหรอ
ไม่ขยาย ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละนี่ สวยเลยนะ ตักดินใส่ เอาใส่กระถางเดียวไม่ขยายเพราะว่า มันไม่มี พื้นที่
ไม่ต้องกดแรง
กดแรงๆจะได้ตั้ง แค่นี้แหละค่ะ
ต้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่
150
เออ พอเปลี่ยนกระถางเลยเป็น400แล้ว
แลใหญ่ไหม <laughs> ก็เอาขุยมะพร้าวนั่นหน่อย
ไม่ตรงเลยตั้งให้มันตรงสิใบมัน
เดี๋ยวค่อยให้นั่น
กด
อย่างนี้ก็ได้ แค่นี้เลยค่ะนี่ ก็ได้กระถางใหญ่ละ
อืม
จาก150ก็เป็น
300
300
เป็น500
500มาใครจะซื้อ500ค่ะขาย 500มาเด้อ500นะ
อืม ส่งแชทมาเลยถ้า500
นี่ ที่ลองเล็กไป
ไปไว้ไหนอะ
ตั้งตรงนี้ก่อนค่ะ
อะไร
พอดีเดี๋ยวจานรองมันอยู่ข้างบนไง แล้วก็
อืม
เดี๋ยวรดน้ำ
พอเสร็จแล้วก็รดน้ำเลยเหรอ
ฮะ
พอเสร็จแล้วก็รดน้ำ
ก็รดน้ำให้มันชุ่มๆแค่นั้นแหละค่ะ
อืม นี่คือวิธีปลูกไอ้นั่นยี่ห้ออะไรเหรอเอามาจากไหนอะฮะ
ใช่ นะ
ฮะ
เอามาจากข้างขอ
ขอมา ใครให้มา
โน่นซอยโน่น นี่รดน้ำ
รดน้ำให้ชุ่ม
แค่นี้แหละค่ะ
อืม
ไม่ยากเดี๋ยว
อ๋อแค่นี้นะ
แค่นี้แหละ
อ๋อแค่นี้ก็พอแล้ว ต้น
ลิ้นมังกร
ตระกูลลิ้นมังกร
ตระกูลลิ้นมังกร
อ๋อ
จริงๆแล้วมันขยายได้3กระถางทีนี้เราไม่ขยายเพราะว่า
อืม อ้าว5 นาทีแล้วอ๋อ
ให้มันจะได้เป็นพุ่มโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ